เลี้ยวสูงทาง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการกินเที่ยวช็อปนะคะ
นี่เอาขนมมาให้หน่อยที่เดี๋ยวจะได้ป้อนน้ำปลา
ก็ตอนนี้นะคะเราก็
มีไหม
เข้าเมืองจอร์จทาวน์แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
เอาขนมให้ แล้วแต่อะไรที่มัน
ก็
เออไม่ยังมาคนละได้
ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ
เด็กเก่ง
อยู่มาเลเซียค่ะ
พอนะ
Pinang dia duk buat dek tu buat tu sak ni banyak buat
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้อยู่ในเมืองจอร์จ
ni buat banyak itu.
จะรันคลิปแล้ว
ทาวน์นะ
Bayang
ป่ะเนี่ยฮะ
นี่นะคะ
แป๊บนึงก็ไม่โป๊ปั๊บเลย
ก็ในรายการกินเที่ยวช็อปนะคะที่เราบอกเลย
ในรายการ
ห้างเรียโก้มา
เอ๊ะเป็น
อะไรนี่แหละอ่ะ
เมือง George Town ใช่ไหมอ่ะ
ก็เลี้ยวซ้าย
นี่นะคะเป็นเมืองจอร์จทาวน์
ใจมากเนี่ยนะ
ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปถึง
เวียปีนะเวีย
อาร์มเทสโกนะคะใช่
โต้เหรอ
นี่แหละ
ไม่เรากำลังจะไปโรงแรมนะคะ
มา
ก็
ก็
เอ๊ะ
เราจะถ่ายแต่ทางนี้ทางเดียวก่อนนะก็
แป๊บนึง
ไป
เดี๋ยวเราดูป้ายทางทาง
Ada kikir pi
ตอนนี้สกูชี่วิหาดาโดนน้องวีกัดหมดแล้วนะคะ
อ่าใช่จารันมัสยิดนการอนี่แหละไปทางนี้
เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวดู
เหลืองจารันมัสยิด
ดูนะคะ อันนี้เป็นสกูชี่ที่เอามา
พี่ว่าชดใช้เลยแกให้น้องไปเล่นอ่ะ
นี่นะคะเป็นโรงแรมนะอันนี้
Ya boleh pergi banyak jalan, kita
ทาลอนอะไร
ขวาขวา
kita
นี่นะคะเรามาดูโรงแรมกันนะคะ
ให้ดูหลังรถนะคะ
ตึกสูงมาก
เร็ว จริงอ่ะ
เดี๋ยวเรากินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
อืมทำไมต้องโชว์ด้วยอ่ะ
อือฮึอือฮึ อันนี้เขากั้นนะคะกั้นไม่ให้ดู
หยุดก่อนก็ได้นะ
หยุดกันนะ ตอนนี้เพิ่งออกจากสะพานนะคะ ก็ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะคือ เข้ารายการนะคะ อยู่ต่างประเทศมาเลเซีย กินเที่ยวช็อปนะคะ
นี่คืออะไร เดี๋ยวให้ดูรูปภาพทางก่อน เดี๋ยวทำเดี๋ยวก่อน
Bong lagi.
อันนี้นะคะเป็นรูปภาพ
Hulu tu tak apa, jak pon มันฟังฟัง
แบบอืมเดี๋ยวให้ดูก่อน
Nah,
แป๊บนึงเป็นแบบ
pakai sikit sikit wah.
เข้าเข้าทะลุแบบนั้น
Masjid lorong ada. Ini tak tahu lorong mana ni.
เป็นรถ บัสเขากำลังจะมาเข้าถ้ำแบบ
ตรงกลาง
แบบนั้นแหละเออ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตึกค่ะ ตึกค่ะ
เลี้ยวเทสโก้
Nak tanya demo.
แป๊บนึงให้ดู
แสงมันแบบจะ ไม่ค่อยโฟกัสนะคะ
มันจะเจอวงเวียนด้วยข้างหน้า
เดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อน
อ่าอันนี้กล้องมันจะไม่โฟกัสนะคะ
เจอวงเวียน วงเวียน
เอิ่ม
โอเคตอนนี้เราก็
มัสยิดนการอนี่แหละซอยนี้
เอ่อ
นี่นะคะ
แหละซอยมัสยิดนการอนี่แหละ
เรากำลังจะไปที่โรงแรมอะไรเรากำลังจะไปโรงแรม H Resident Inn
ชื่อยาวโอ้โหอันนี้ภาพสวยค่ะดวงอาทิตย์
อันนั้น โรงแรมอะไรอ่ะ
อันนั้นโรงแรมอะไรอ่ะจารัน
อะไรโรงแรมจารันเหรอ
เออจารันบือซา
Mana sikit kamu dah ni.
จารัน เกีย เดี๋ยวเราจะหารูปภาพสวยๆ